หนึ่งร้อยสี่สิบหก ภิกษุถือการห้ามภัตอันนำมาเมื่อภายหลังเป็นวัตร ห้าจำพวก ภิกษุถือนั่งฉันณอาสนะเดียวเป็นวัตร ห้าจำพวก ภิกษุถือผ้าบังสุกุลเป็นวัตร ห้าจำพวก ภิกษุถือไตรจีวรเป็นวัตร ห้าจำพวก ภิกษุถือครองการอยู่ป่าเป็นวัตร ห้าจำพวก ภิกษุถือเพียงการอยู่โคนไม้เป็นวัตร ห้าจำพวก ภิกษุถืออยู่ในที่แจ้งเป็นวัตร ห้าจำพวก ภิกษุถือการนั่งเป็นวัตร ห้าจำพวก ภิกษุถืออยู่ในเสนาสนะที่ท่านจัดไว้เป็นวัตร ห้าจำพวก ภิกษุถืออยู่ป่าช้าเป็นวัตร ห้าจำพวก เป็นอย่างไร บรรดาภิกษุเหล่านั้น ภิกษุถืออยู่ป่าช้าเป็นวัตร ห้าจำพวกเป็นอย่างไร หนึ่ง ภิกษุถืออยู่ป่าช้าเป็นวัตร เพราะเป็นผู้เขลา เป็นผู้งมงาย สอง ภิกษุปรารถนาลามก ถูกความอยากครอบงำ จึงถืออยู่ป่าช้าเป็นวัตร สาม ภิกษุถืออยู่ป่าช้าเป็นวัตร เพราะเป็นบ้า เพราะมีจิตฟุ้งซ่าน สี่ ภิกษุถืออยู่ป่าช้าเป็นวัตร เพราะคิดว่า องค์แห่งภิกษุผู้ถืออยู่ป่าช้าเป็นวัตรนี้ เป็นข้อที่พระพุทธเจ้า พระสาวกของพระพุทธเจ้าทั้งหลายสรรเสริญแล้ว ห้า อีกอย่างหนึ่ง ภิกษุถืออยู่ป่าช้าเป็นวัตร เพราะอาศัยความปรารถนาน้อยอย่างเดียว เพราะอาศัยความสันโดษอย่างเดียว เพราะอาศัยความขัดเกลากิเลสอย่างเดียว เพราะอาศัยความต้องการด้วยข้อปฏิบัติอันงามนี้อย่างเดียว บรรดาภิกษุเหล่านั้น ภิกษุนี้ใด ถืออยู่ป่าช้าเป็นวัตร เพราะอาศัยความปรารถนาน้อยอย่างเดียว เพราะอาศัยความสันโดษอย่างเดียว เพราะอาศัยความขัดเกลากิเลสอย่างเดียว เพราะอาศัยความต้องการด้วยข้อปฏิบัติอันงามนี้อย่างเดียว ภิกษุนี้เป็นผู้เลิศ เป็นผู้ประเสริฐสุด เป็นประมุข เป็นผู้สูงสุด เป็นผู้ประเสริฐ ในบรรดาภิกษุผู้ถืออยู่ป่าช้าเป็นวัตรห้าจำพวกเหล่านั้น น้ำนมเกิดจากแม่โค นมส้มเกิดจากน้ำนม เนยข้นเกิดจากนมส้ม เนยใสเกิดจากเนยข้น หัวเนยใสเกิดจากเนยใส บรรดาเภสัชห้าเหล่านั้น หัวเนยใส ชาวโลกกล่าวว่าเป็นเลิศ ชื่อแม้ฉันใด ภิกษุถืออยู่ป่าช้าเป็นวัตรนี้ใด ถืออยู่ป่าช้าเป็นวัตร เพราะอาศัยความปรารถนาน้อยอย่างเดียว เพราะอาศัยความสันโดษอย่างเดียว เพราะอาศัยความขัดเกลากิเลสอย่างเดียว เพราะอาศัยความต้องการด้วยข้อปฏิบัติอันงามนี้อย่างเดียว ก็ฉันนั้นเหมือนกัน ภิกษุนี้เป็นผู้เลิศ เป็นผู้ประเสริฐสุด เป็นประมุข เป็นผู้สูงสุด เป็นผู้ประเสริฐ ในบรรดาภิกษุ ผู้ถืออยู่ป่าช้าเป็นวัตร ห้าจำพวกเหล่านี้ ภิกษุห้าจำพวกเหล่านี้ชื่อว่า ถืออยู่ป่าช้าเป็นวัตร ปัญจกนิเทศ จบ